สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอ ดาวโจนส์ VIP นะครับดาวโจนส์ VIP ของวันที่ 15 นะครับ 15 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับสำหรับดาวโจนส์ VIP นี้ก็เป็นเลขจาก นิวยอร์กนะครับจากสหรัฐอเมริกานะครับ ประมาณนี้นะครับ ของวันที่ 15 นะครับวันนี้ก็เป็นวันพุธนะครับสีเขียวสีเขียวสดใสสดใสนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับ คิดบวกเอานะครับคิดบวกก็ได้บวกนะครับ ใครที่คิดลบก็ได้ลบประมาณนี้นะครับสะสมเยอะๆมันก็จะเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับสำหรับ คิดลบนะประมาณนี้ถ้าคิดบวกมันก็มีแต่สิ่งดีๆมีความสุขทางใจทางกายส่งผลต่อเนื่องกันมานะครับประมาณนี้นะขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะแนวทางช่อง Vip tammada ก็จะมาวางเลขแทนคำขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยอย่าลืมกด ติดตามนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะใครที่กดติดตามแล้วก็กดถูกใจหรือไม่ก็กดไลค์ก็อันเดียวกันนะครับอย่างเดียวนะครับกดละติ๊กกดละติ๊กนะครับกดอย่างนั้น จะกระทืบนะครับ ให้กดนะครับ ติ๊กอย่างนี้นะครับประมาณนี้นะ ขอขอบพระคุณมากๆเลยครับขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะครับ มั่นคงมั่งคั่งมั่งมี ทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับ วันนี้มีเลขอะไรมาฝากบ้างก็มาชมกันนะ ดาวโจนส์ VIP ดาวโจนส์ VIP นะครับ5 6 7นะครับเน้นที่6กับ7นะ6กับ7 6กับ7นะครับ7อะไรครับนี่7 8 8 7 7 9 9 7 7 0 0 7 7 1 1 7 7 2 2 7นะครับ ส่วน6นะครับ6 8 8 6 6 9 9 6 6 0 0 6 6 1 1 6 6 2 2 6นะครับ มานี้นะ ตามนี้นะครับ ส่วน5คือตัวรองนะครับใครชอบตัวรองก็จัดไปนะครับ เด่นก็คือ6กับ7นะครับ ประมาณนี้นะครับ วิ่ง รูดนะครับ ดาวโจนส์ VIP นะครับ ดาวโจนส์ VIP เด่นทางไหนเด่นทางหัวนะครับทางนี้นะเด่นทางนี้นะครับเด่นนะครับ ครับเด่นทาง ด้านบนนะครับทางนี้นะเด่นนะครับ ส่วน ตัวรองทางนี้นะ ครับตัวรองครับ เด่น5 6 7นะครับ ตัวรองคือ5นะครับทางนี้ อันนี้คือคู่เจาะนะเขาเรียกนะใครที่มือใหม่นะครับคู่เจาะ7 8 8 7 7 9 9 7 7 0 7 7 1 1 7 7 2 2 7ไปกลับเขาเรียกว่าคู่เจาะส่วนสายวิ่งสายรูด6กับ7รูดก็คือ19หางนะครับ19หางนะ อันนี้นะครับ9หาง9หาง ดาวโจนส์ VIP ของวันที่15ครับตามนี้เลยนะครับ จดเอาทุกตัวนะครับ ขอขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆนะครับ6 7นะครับเด่นสุดเนาะครับตัวรองคือ5ครับ ดาวโจนส์ VIP ก็มีเท่านี้ก็แล้วกันขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีเฮงๆนะครับวันนี้นะครับสวัสดีครับ